สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจนะคะ กับลาว VIP ประจำวันที่ 15 พฤศจิกายน 65 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 9 กับ 6 8 กับ 2 90 91 92 93 เด้อ 9 94 96 97 98 99 60 62 64 66 67 68 69 962 698 296 683 แล้วก็ 693 นะ จับคู่ก็ 6886 6996 9229 9889 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไป VIP 4 กับ 7 6 กับ 9 40 41 42 43 46 47 49 70 71 72 74 76 78 79 478 679 468 791 แล้วก็ 679 จับคู่ก็ 4774 4664 4994 7997 นะ อย่าลืมซื้อด้วยกันเด้อ6 กับ 9 มาเหมือนกันต่างกัน 4 กับ 7 8 กับ 2 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้ง 2 แนวทางนะคะ วันนี้มี 4 แนวทางเนาะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้ บางทีมันก็มีเข้ามีหลุดเด้ออย่าว่ากันเด้อเป็นแทบทุกอาจารย์เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ